อ้าว เนี่ยทำไมเกม เกมมีไวรัส
เกมรวม
เกมไวรัสเหรอ สวัสดีคุณผู้ชมครับ นี่คือ MapFriend เอ่อ มันเล่นยังไงอ่ะ อุ้ย อ๋อ เรากำลังดู Google Map อยู่เหรอ คุณหรือเปล่าว่ากดตัวนี้ขั้นเพื่อไปทำเรียนได้นะ อ๋อ โอ้ เสียงคอมเมื่อก่อนมันน่ากลัวขนาดนี้นะ ภาพวิวฝั่งฝั่งเวส ของสวนสาธารณะที่ไปแคมปิ้งนะครับ อืม ถูกมากเลย
อื้อฮือ แปลกจัด
น่ากลัวจังเลยอะ เนี่ย ผมกลัวว่ะ <laughs> บรรยากาศมันหนักอึ้งจังเลยอะ
มันไม่มีอะไรเลยอะ
Wallow Beach locate ที่ Lake Westwater ใกล้กับนะฮะ เป็นเมืองนะครับ ในปีสองพันสี่
อุ๊ย
อะไร รู้ไหมก็คุณเจอ อันนั้นก็เก็บไม้ครบนะ จะได้ไปที่ใหม่กัน รับทราบแล้ว กดอะไรไม่ได้เลย เหมือนนี่คือเรามาหาแต้ม
อืม
กลางป่ามีอะไร อ๋อ อ้าวอีกอันหนึ่งแล้ว รู้สึกไม่ดีเลย อืม แล้วออฟอีกอันนึงอยู่ไหนอะ เราต้องไปหาอีกที่หนึ่ง อีกออฟหนึ่งเพื่อ อ่า ตามหาว่า ว่าเราจะได้ไปที่ต่อไป เรายังหาไม่เจอนะ เฮ้ย
แรกมันมีเหรออย่างเงี้ย ไม่ถึง
ไม่มี info เหรอ มันมีผิดปกตินะ ลองหาที่อื่นดูสิ ตอนนี้คุณเจอครบแล้ว ไปที่ใหม่ เนี่ยขนผมลุก แบบ
เล่นกับจิตใจ
ชื่อใหม่เหรอ อ่า ผมไปที่ อ้าว พิมพ์เองเลย โอ้
โอ้
ที่ไหนครับเนี่ย
รอยอะไรอะ
อุ้ย รู้ไหม มี มันเป็นสิ่งที่ดีนะได้บินกับคุณน่ะ ที ไอ กดเอ่อหนึ่ง The Gobi Desert คือหนึ่งในที่ที่ใหญ่ที่สุด โอ้โห อะไรไม่รู้ว่ะ อ่าน น่าจะอธิบายเกี่ยวกับที่นี่ครับ ทำไมเราถึงรู้สึกขนลุกจังเลย นะ เกมนี้ ทั้งที่มันไม่มีอะไรที่แท้ อืม รู้สึกว่าที่นี่จะเป็น Data ไม่ค่อยเยอะนะ รู้ที่ถูกหรือเปล่านะ นี่อะไร นี่ครับ ตอนนี้เจออีกหนึ่งก้อนแล้ว โอเค ขอบใจมาก อยากวับมาเลยอ่ะ ไม่อยากเดินมา มันรู้สึกอึดอัดอกไงไม่รู้
อืม
อ้าว จากที่บอกว่า Western Away เอ่อ มี report ว่ามีการชนที่แรงมาก record โดย company ซี อี โอ ของจอห์น สลอเทอร์บอกว่า statement พวกเรากังวลเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับอันนี้ล่าสุดเรามาก ต้องอ่านแบบเปิดปิดเอาครับ เพราะว่ามันมันออกอะในตรงดำๆนี่คืออะไรอะเหมือนจะเป็นภูเขานะ ไม่มี info ครับ มาหาอะไรที่นี่อ่ะโทษดีนะ ไม่ได้จริงๆฉันเจอแล้ว ไปที่กันดีกว่า ได้เลยหึที่ไหนอ่ะอุ้ยทำอะไรนะฮะ
อืม คืออะไรอะ
เหี้ย ไม่สบายใจอ่ะ อะไรอะเครื่องบินตกเหรอ
บินจริงด้วย อุ้ย
อ่ะ
อ้าว ฮะ
เอ้าโอเคครับ ถือเป็นเกมสั้นๆ <laughs> น่ากลัวดีไปทุกคน good night ครับเจอกันใหม่เย้